สวัสดีครับ คลิปนี้จะสอนเรื่องการ ลบข้อมูลการค้นหา จากที่เราเคยค้นหาข้อมูลในแอป Google นะครับ เราก็จะ ลบออกนะครับ ลบการค้นหาข้อมูลของเราออกนะครับ ก็เข้าไปในแอป Google นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วคลิกเข้าไปครับ เสร็จแล้วให้เรามาที่คำว่า เพิ่มเติมด้าน ล่างขวามือนะครับ เสร็จแล้วคลิกเข้าไปครับ ให้เรามาที่ <coughs> ขออภัย ให้เรามาที่ข้อมูลการ search นะครับ คือตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะ กิจกรรมล่าสุดที่เราค้นหานะครับ ก็จะมี1ล่าสุดนะครับ2 3นะครับ ก็คือนี้กิจกรรมที่เราค้นหานะครับ มันจะโชว์ขึ้นมาแค่3ตัวนะครับ ถ้าเราอยากให้โชว์หมด ก็ให้เรามา คลิก กิจกรรมทั้งหมดข้างล่างนะครับ ก็จะมี ข้อมูลที่เราค้นหา ทั้งหมดเลยนะครับ ลองเข้าไปดูก็คลิกครับ กิจกรรมการค้นหาก็จะขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ นี้กิจกรรมล่าสุด 1 2 3 ไปเรื่อยๆนะครับ นี่กิจกรรมการค้นหามีเยอะเลยนะครับ ที่เราไม่อยากให้ใครรู้นะครับ กิจกรรมการค้นหา ของเรา เราก็จะ ย้อนกลับไปนะครับ กด back ย้อนกลับไป เราก็เลื่อนขึ้นมานะครับ เลื่อนขึ้นมาก็จะพบคำว่า ลบกิจกรรม ในการค้นหาในการ search นะครับ ก็ให้เรามา เลือก ลบ ที่เราค้นหาใน1ชั่วโมงที่ผ่านมาหรือไม่นะครับ ก็มีให้เลือก หรือลบกิจกรรมทั้งหมดก็คือตัวนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะลบหมดเราก็ คลิกตัวนี้ได้เลยนะครับ จะลบกิจกรรมในการค้นหาทั้งหมดนะครับ ก็คลิกครับ ก็กด ลบนะครับ กดลบ คลิกเลยนะครับ ก็ลบกิจกรรมทั้งหมดและข้อความจะขึ้นมาบอกข้างด้านล่างนะครับ ทีนี้ก็ กิจกรรมในการค้นหาก็ไม่มีแล้วนะครับ กิจกรรมในการค้นหา ก็ ว่างไม่มีนะครับ ก็จะบอกว่า ตัวนี้นะครับ ไม่มีกิจกรรมนะครับ ก็ลบโดนลบไปแล้วนะครับ ก็กดออกปกตินะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ